ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วเอ้ยโอเคมาเต็มแผงเลยว่ะเออโอ้โหอย่างนี้แจกเยอะท่านผู้ชมเบสร้อยด้วย มันต้องแบบนี้สิครับ
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะครับเราก็อยู่กันที่ Fortune Mouse นะของค่าย พี จี ช่วงนี้ตระกูล Fortune ก็มาเยอะนะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เฮียจะลองจัดตระกูล Fortune ดูว่าเป็นไงมั่ง เฮียเอามาที่ห้าร้อยเฮ้ยมาแล้วว่ะ <laughs> มาดีไล่เบสเบสสิบท่านผู้ชมเฮ้ย โอเคเต็มแผงนิดเดียวท่านผู้ชมโอ้โห สองแถวแรกมาดีแล้วนะแต่แถวที่สามมาไม่ดีเราก็ขึ้นมาเป็นร้อยแปดสิบท่านผู้ชม อ่ามาที่ห้าร้อยขึ้นมาเป็นหลักร้อยก่อนนะครับถือว่ามาดีถ้ามันแตกดีเดี๋ยวเฮียจะไล่เบสเดี๋ยวเฮียขอดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ่าโอเคทองคำมาลงนะครับผม จริงๆมันเป็นตัวอักษรภาษาจีนนั่นแหละแต่เฮียชอบเรียกโอเคทองคำเพราะมันเหมือนตัวโอเคอ่ะเออสีมันเป็นทองคำนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ไปต่อเฮ้ยขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันสิบ มาวะ เอาวะ ถั่วไม่เอาถั่วไม่เอาถั่วไม่เอาไปก่อนไปก่อนเออถุงถุงทองถุงทองอื้อหือถุงทองไม่ลงท่านผู้ชม อังเปามาดิอังเปา อื้อหือผ่านไปอีกถั่วถั่วไม่เอาเออมามามาไปกันต่อท่านผู้ชมถุงทองถุงทองหยุดหยุดอื้อหือเลยอีกแล้วท่านผู้ชมแม่งได้ลุ้นเลยว่ะอันนี้เป็นดอลลาร์ทองคำนะครับผมวู้ฮู้มาแล้วนะครับถ้ามันเต็มเต็มแผงอย่างนี้นะครับมันก็จะแจกเยอะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเบสละสิบมันจะแจกให้เราเท่าไหร่นะ อ่าแจกให้เราห้าร้อยท่านผู้ชม เราก็ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผมท่านผู้ชม อ่านี่เป็นถุงทองนะท่านผู้ชมไม่มีอะไรโอเคมาเชื่อมต่อประทัดไม่มี Fortune Mouse นี่มันก็เป็นอะไรที่มันเข้าใจง่ายง่ายอ่ะท่านผู้ชมดูแค่ลายมัน ดูแค่ลายมันแค่มันเชื่อมกันก็พอเอง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ไปกันเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม มาดิมาดิโดดเออมามาอีกแล้วหนูหนูมาหนูมา โอ้โหมันไม่เต็มแผงไม่เอานะขอแบบเต็มแผงโอ้อันนี้ก็ไม่เต็มแผงอีกท่านผู้ชม ขอแบบเต็มแผงนี่เฮ้ยมาแล้วถุงทองถุงทองอื้อหือแต่ส้มมาลงมาแทนไม่ได้นะถุงทองมาส้มอีกโอ้โหซ้ำสอง เฮ้ยหลายรอบแล้วเนี่ยโอ้โหซ้ำสาม อีอย่างวะ เออถุงทองเต็มแผงท่านผู้ชมมันต้องแบบนี้สิครับ เนี่ยแหละครับช่วงนี้มันแจกดีนะตระกูลฟอร์จูนนะสามร้อยท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้ยังดีกว่านะเมื่อกี้มันเป็นดอลลาร์นะเออมันเป็นดอลลาร์ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สิบ เดี๋ยวเฮียจะขอไล่เบสไปเลยนะ ไปที่เบสสามสิบท่านผู้ชมไปสามสิบรอบไป มาดิขอแตกแบบเมื่อกี้หน่อยดิ สิบรอบสามร้อย สามสิบรอบก็เก้าร้อยก็ยังมีโอกาสอยู่ได้สู้อยู่ท่านผู้ชมณตอนนี้นะครับเป็นเวลานะครับอ่าอ้าวทองคำมาลงครับผมโอเคทองคำมาลงณตอนนี้นะครับเป็นเวลานะครับสิบสองนาฬิกาห้านาทีนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างขึ้นมาอีกหกร้อยอุ้ยนี่เท่ากับเราเดินหน้าไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะ เออมันต้องมาแบบนี้ดิ ไปกันต่อนะครับผมท่านผู้ชม ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เบสสามสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ อ่ายังมาไปต่อครับผมท่านผู้ชม อือหือ ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมดอกนี้ไม่มีอะไรเลย ส้มส้มไม่เอาแต่ถ้าเกิดส้มมาลีนี่น่ารักนะ <laughs> เอา พูดถึงส้มมาลีมาก็มาเลยครับผมท่านผู้ชมโอเคทองคำมาลงครับเต็มแผงนะดอกนี้ขึ้นมาสวยเลยท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดอกนี้มันจะแจกให้เราเท่าไหร่รางวัลก้อนโตนะครับระดับซุปเปอร์นะโอเคทองคำเต็มแผงเลยท่านผู้ชม สามพัน เออโห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเรามาที่ห้าร้อยถ้าเราเดินหน้าไป สี่พันแปดร้อย แล้วนะ อ่าก็เท่ากับเราเดินหน้าประมาณ สี่พันสามร้อย หักไปห้าร้อยท่านผู้ชมยังไปกันต่อนะเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันแตกดีอย่างเงี้ยเฮียจะปล่อยไหลเลยนะเอ้ยมาดิ มาดิน้องส้มน้องส้มมาดิ โอ้โหมา ถั่วไม่เอาถั่วแจกน้อยท่านผู้ชม ถุงทองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อยากได้ดอลลาร์โอ้โหถุงทองมาลงแล้วแต่ขอเต็มแผงก็พอเออขอแบบเต็มแผงแบบนี้ก็โอเคท่าน ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะดูว่า เออเราจะโดดเบสตอนไหนดีตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกเก้าร้อยท่านผู้ชม รวมเป็นทั้งหมด ห้าพันหกร้อย เราก็เดินหน้าประมาณ ห้าพัน จริงๆถ้านะตอนนี้ท่านผู้ชมหยุดแล้วถอยได้เลยนะเออหยุดแล้วถอยได้เลยขอแบบสวยๆดิ ขอแบบสวยๆมา อืมโอเคมาลงก็ดี ขึ้นมาอีกหกร้อยท่านผู้ชม เราก็เดินหน้าไปประมาณ ห้าพันหกร้อย นี่เบสสามสิบเองนะท่านผู้ชมไปได้แบบว่าชิลมากอะ่ะ เออมาดิ ยังไปต่อกันอีกเรื่อยๆท่านผู้ชม ตระกูล Fortune Fortune มันดีนะเดี๋ยว พอจบเกมนี้เดี๋ยวเฮียอาจจะจัด Fortune Tiger เกมลูกรักนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมมารอชมกันนะครับว่ามันจะแตกดีไหมท่านผู้ชม มาละ หกร้อยดอกนี้ อ่าเดี๋ยวเฮียขอจังหวะดีๆนะเดี๋ยวเฮียจะขอไล่เบสขึ้นไปอีกท่านผู้ชม เหลืออีกสองรอบ เวลามันแตกดี auto มันแตกดีเฮียจะปล่อยยาวๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเฮียจะกระโดด bet ไปเลยนะครับ ที่ bet สามสิบ แล้วก็ไปเป็น bet ละร้อยสามสิบรอบ auto มาดิ อือหือคิด เอ้าโอเคมาโอ้โหติดถั่วนิดเดียวท่านผู้ชม โอ้โหแถวบนติดถั่วเสียดาย แต่ก็ขึ้นมานะครับ สองพันหกร้อย ดอกนี้ ถือว่าสวยงามนะ เออ ถือว่ามันแตกเยอะแตกดีอ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะเอ้ยโอเคมาเต็มแผงเลยว่ะ เออ โอ้โห อย่างนี้แจกเยอะท่านผู้ชม bet ร้อยด้วย มันต้องแบบนี้สิครับ ท่านใดชอบจังหวะแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียมังกรนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะตามเฮียมังกรนะครับ ดูที่คอมเมนต์นะครับ ที่เฮียปักหมุดไว้เฮียก็พร้อมจะดูแลเลยนะครับผม โอ้โห หนึ่งหมื่นสี่พันว่ะ เออ มันไม่ค่อยแตกแบบนี้นานมากเลยนะ โอ้โห โคตระดีมากเลยท่านผู้ชม เราก็เดินหน้าไปเลยนะครับ สองหมื่นสองพัน เลขกลมๆเลยอะ เออ เดี๋ยวเฮียจะลองดูดิว่ามัน auto มันจะดีอีกไหม โห เมื่อกี้แป๊บเดียว auto แป๊บเดียวแตกเลยหมื่นสี่ว่ะ เดินหน้าสองหมื่นแล้วอะ โอ้โห เดี๋ยวหาจังหวะดีๆ ถอยดีๆนะครับ อันนี้ไม่ซีเลยครับ ไม่ซีเรียสเลย เพราะว่าเต็มที่ก็สองพันสี่หายนะ อ่า ขึ้นมาอีกหกร้อยท่านผู้ชม นี่ถ้ามันแตกดีเฮียจะปล่อย auto นะ เดี๋ยวขอดูจังหวะลงแบบสวยๆก่อนเนี่ย สองหมื่นสองพันหก สองหมื่นสองพันห้า มาที่ขออีกทีเหมือนแถม ขอเหมือน ขอเหมือนแถมอะมา เฮ้ย ดอลลาร์มา ดอลลาร์มาเบรกเอียดดิ อื้อหือ ไม่ใช่ดอลลาร์นะ ประทัดมา อะไรก็ได้แต่ขอเต็มแผงไว้ก่อน ขอเต็มแผงมา ขอเต็มแผงมา โอ้โห ไม่เต็มแผงท่านผู้ชม แต่ก็โอเคขึ้นมาดีนะครับ ขึ้นมาดีเลย เฮียก็เดินหน้าไปทั้งหมดนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับผม แค่นี้เฮียก็พอใจแล้ว ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ ที่เฮียคอมเมนต์และปักหมุดไว้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม